เพื่อนๆเคยหรือเปล่า เวลาที่เราเล่น Facebook แล้วเนี่ย แอดเพื่อนไว้เยอะเลย สองสามพัน คน เราก็จะไถเจอแต่เพื่อนคนเดิมๆตลอดสวัสดีครับผมไมค์จากช่องลองไหมนะครับ วันนี้เราออกมาเปลี่ยนบรรยากาศกันข้างนอกนิดนึงนะครับ คอนเทนต์เราก็ยังคงเป็นสไตล์สอนๆอะไรแบบนี้ไปลองอะไรมาแล้วก็เอามาเล่าสู่กันฟังนะครับผม แต่ว่าวันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวครับ ผมมากับน้องปั๊มนะครับ จากช่องอะไรนะครับ
ปั๊มสเตชันครับ
จากช่องปั๊มสเตชันนะครับ ยังไงฝากติดตามกันด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยเรามีประเด็นอย่างหนึ่งนะครับ เพื่อนๆเคยหรือเปล่า เวลาที่เราเล่น Facebook แล้วเนี่ย แอดเพื่อนไว้เยอะเลย สองสามพัน คน เราก็จะไถเจอโพสต์ของเพื่อนคนเดิมๆตลอด ไม่รู้ว่าปั๊มปั๊มเคยเจอไหม สมมุติว่าตอนเช้าเราเจอโพสต์เพื่อนคนนี้ละอ่ะเพื่อนอาจจะโพสต์ว่าอะไรสักอย่างหนึ่งลงรูปเสร็จ ทีนี้เราทำงานเสร็จพักกินข้าว ด้วยความเราคนติดโทรศัพท์นะครับ เราเปิดฟีดขึ้นมาปุ๊บ ก็ยังเจออันเนี้ยซ้ำอยู่แบบขึ้นอยู่ ไม่มีฟีดใหม่ๆ โอเค อัลกอริทึมของ Facebook เนี่ยมันอาจจะให้ผูกพันกันเกี่ยวกับเพื่อนคนที่เราเคยคอมเมนต์เคยกดไลค์อะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ แต่ในตอนนั้นน่ะที่พี่ทดลองเนี่ยคือมีความเชื่อว่าถ้ากดไลค์แล้วมันจะหายไป
อืม
มันจะได้ขึ้นของคนอื่นเขามาบ้าง เออ แต่ของพี่เนี่ยพอลองแล้วเนี่ยมันก็ไม่ขึ้นคนอื่น มันก็ขึ้นในเนี้ยซ้ำๆจนถึงเย็นก็ยังมีแต่โพสต์ของเพื่อนคนนี้ คือไม่ได้รำคาญเพื่อนคนนี้นะ แต่แค่อยากเห็นของเพื่อนคนอื่นบ้าง
คือผมเข้าใจกับพี่คนละแบบ
อืม
คือเข้าใจแบบเนี้ยมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว เราก็เห็นมันว่าเป็นอย่างนี้ตั้งนานแล้ว ตั้งแต่แบบเล่น Facebook ว่าถ้าถ้าเกิดถ้าเกิดเราไปกดไลค์ใครบ่อยๆหรือแม้แต่กระทั่งเราหยุดดู
อ่า อืม
หยุดดูหยุดดูหน้าเพื่อนคนนี้บ่อยๆ ที่เขาโพสต์อะครับ
อ่า
ถึงเราไม่ได้กดไลค์มันก็จะ feed เขาอะขึ้นมาบ่อยๆ มันมีความรู้สึกว่าเหมือนเรายังสนใจเรื่องพวกนี้อยู่
อ่า
ลามไปถึงเรื่องกลุ่มด้วยนะพี่
อือฮึ
คือผมคือเราก็มีกลุ่มที่เราเข้าไปอยู่ในกลุ่มหลายกลุ่มใช่ไหมครับ
อ่า
เออมันมีช่วงหนึ่งอยู่ในกล้อง อ่า เวลาเราไปโพสต์หรือเราไปกดไลค์หรือเราไปแบบซื้อขายอะไรเงี้ยครับช่วงนั้นมันก็จะขึ้นกล้องขึ้นเฉพาะกลุ่มกล้องที่เขาคุยกัน
อืม ครับ
แล้วพอหายไปปุ๊บอ่าเรามามาปลูกต้นไม้ผมจะมีกลุ่มปลูกต้นไม้
อืม
เราก็เข้าไปดูปุ๊บปุ๊บสักพักกลุ่มกล้องมันหายไป
อืม
คือมันหายไปแบบหายไปเลยจนเรารู้สึกว่าเฮ้ยเรา leave กลุ่มออกมาหรือเปล่าเลยแบบนี้เลยนะพี่
อืม
แล้วแต่จริงๆแล้วเราไม่ไม่ใช่
อ่า
แล้วจริงๆแล้วมันลามไปถึงเรื่องเพื่อนด้วยว่าเอ้ยบางเพื่อนบางคนมันหายไปเลย แต่มันไปเห็นตอนที่เพื่อนที่เรากดไลค์บ่อยๆอ่ะแท็กพูดถึง
อืม
เราก็เลยนึกถึงเพื่อนคนนี้
อืม
แล้วเราก็ค่อยกลับกลับเข้าไปเช็คว่าเฮ้ยทำไมเราไม่เห็น
อ่า
โพสต์ของเพื่อนคนนี้เลยวะ เราไป un เขาเรียกอะไรเหมือน
อืม
unfollow หรือเปล่าสรุปก็ไม่ใช่ แต่พอเราเข้าไปปุ๊บวันรุ่งขึ้นไอ้เพื่อนคนนี้มันก็โผล่ขึ้นมา
อืม
ซึ่งไอเหตุการณ์พวกนี้ผมเข้าใจว่ามันเป็นสิ่งที่
อืม
Facebook เขา suggest เรา คือผมว่าเข้าใจแบบนั้น
ครับ ประมาณว่าถ้าเราไม่มีปฏิสัมพันธ์กับใครอะไรกับใครอ่ะ
อ่ามี engage อ่าครับ
มันก็จะคอยวนเนี่ยแต่ขึ้นจากของคนนั้นมาอ่ะทีนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตอัดหน้าจอแล้วก็เดี๋ยวให้น้องปั๊มลองเล่น Facebook ผมให้ดูนะครับว่าถ้าประจำวัน
อืม
เวลาเราเปิดหน้าฟีดมาเราเข้าแบบไหนยังไงเพราะว่าผมไม่รู้ว่าเราเข้าเหมือนกันหรือเปล่านะครับ
อืม
โอเคอัดหน้าจอแล้ว อ่ะทีนี้เดี๋ยวปั๊มลองกดเข้า Facebook พี่ได้เลยครับ แล้วก็
โอเค
ลองดูอ่ะเวลาจะจะดูฟีดใหม่ปั๊มทำไงครับ เวลาอ่ะสมมติอ่ะเลื่อนก็จะดึงลง
อ่าผมก็ refresh ใช่ให้มัน refresh
อ่า refresh ดึงลงนี้แล้วก็ดันขึ้นดันขึ้น
อ่าแล้ว ใช่
อันนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าถ้าเกิดว่าเป็น Account ที่อ่าไม่ได้เปิดเป็น Content Creator เนี่ยอ่ามันอาจจะยังไม่ขึ้นหลาย ๆ อันแบบนี้
อืม
มากสักเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าถามว่าทุกวันนี้ยังมีอ่าขึ้นขึ้นซ้ำๆอยู่ไหมก็มีบ้างแต่น้อยลงครับแต่น้อยลงแต่ว่ามันจะขึ้นอันอื่น ๆ ใหม่ ๆ ขึ้นมาเยอะขึ้นหลังจากหลังจากนะครับ หลังจากอ่าที่ผมทราบวิธีการนี้มาที่ผมลองสังเกตดูว่าวิธีการใช้งาน
อืม
Facebook ของตัวเองทั้งของผมแล้วก็ของแฟนผมเนี่ยก็จะใช้วิธีแบบนี้ก็คืออ่าเลื่อนเฟซมาแล้วก็ดึงลงอ่าสมมุติว่าพอเวลาเราเลิกเล่นใช่ไหมครับเราก็ปัดทิ้งอ่าปัดทิ้งไปอืมแล้วทีนี้พอตอนกลางวันกลับมาจะเล่นก็เข้าใหม่
อืม
ซึ่งอ่าพอมันโหลดพอขึ้นมาเป็นของคนเดิมเราก็ดึง
อืม
ดึงลงมาใช่ไหมครับ
คือจะแชร์ว่าปกติอะถ้าเกิดว่าเป็นอย่างของ Facebook ผมอะ
อ่า
การที่พอเปิดออกปุ๊บอะจริงๆอะพอเข้าไปใหม่มันจะเป็นคนเดิมยังเป็นคนเดิมอยู่นะ
อ่า
มันยังเป็นคนเดิมอยู่แต่ของพี่มันเปลี่ยนไปแล้วเพราะพี่ทำ
อ่าเปิดเปิด Account ให้เป็น
ตั้งตั้งตั้ง
Content Creator ไปอ่าโอเค
อ๋อ
ทีนี้วิธีการของผมที่ผมไปลองทดลองหลายแบบแล้วเจอมาคือ
อืม
กดไปที่รูปโปรไฟล์ตัวเราเองครับ
อืม
อ่าแล้วเลือกไปที่คำว่า feed ครับ มันจะโชว์ทั้งหมดขึ้นมาพร้อมทั้งของเพื่อนเราด้วย แล้วเราก็เลือกคำว่าเพื่อนครับ
อืม
มันก็จะโชว์เพื่อนเราทั้งหมดคือข้อดี อันนี้ของในหน้าจอมือถือก่อนเนาะอ่าของมือถือเนี่ยก็คือทวนอีกครั้งนะครับ ไปที่โปรไฟล์ของเราไปที่คำว่า feed ครับอ่าถ้าเลือกทั้งหมดเนี่ยมันจะโชว์ทั้งกลุ่มทั้งเพจ ทั้งรายการโปรดที่เราไปติดตามแต่ถ้าเกิดว่าเราอยากแยกย่อยดูแค่ฟีดของเพื่อนเราว่าเอ้ยเขาไปเที่ยวไหนกันบ้างนะอัพอะไรกันบ้างเราก็ติ๊กไปที่เพื่อนครับ
อืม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  อืม
แล้วก็ดูเลยครับ มันจะไม่ซ้ำครับ มันจะไม่ซ้ำแล้วมันก็จะขึ้นอันใหม่ตลอดซึ่งพอเราเลือกไปที่เพื่อนเนี่ย เพื่อนคนที่ไม่เคยคุยเลยหลาย ๆ ปีมันก็ฟีดมันก็ขึ้นมาในฟีด
อืมอืม
อืมมันก็เลยบอกได้ชัดเจนว่าอ้าวถ้าอย่างนั้นวิธีการนี้มันก็ work ดิ
อืมอืม
หรือถ้าเกิดว่านะครับ เราเข้า Facebook มาแล้วเรามีความรู้สึกว่าเราไม่อยากอ่าเขาเรียกอะไรอ่ะ ดูหน้าฟีดปกติ เราอยากไปดูกลุ่มทั้งหมดที่เราเคยเข้าอยู่ว่าแต่ละกลุ่มเนี่ยเขามีอัปเดตอะไรบ้าง ซึ่งโดยตามธรรมชาติเราก็จะกดที่รูปโปรไฟล์เราแล้วเราเลือกกลุ่มนั้นๆเลยถูกไหมฮะหรือว่าที่ตั้งทางลัดไว้ แต่คราวนี้ที่เราเลือกกลุ่มแบบนี้เพราะว่าบางครั้งนะครับอย่างผมเองอ่ะกดติดตามไว้หลายกลุ่มเนี่ยหรือบางทีโดนจอยเข้ากลุ่มเนี่ยที่มันเป็นไวรัสไวรัสเป็นภาษาต่างด้าวอะไรพวกนี้เราจำไม่ได้ว่าเราตามกลุ่มอะไรบ้าง แล้วเราอยากรู้ว่าแต่ละกลุ่มเนี่ยมีการอัปเดตอะไรบ้าง เราก็สามารถไถ เลื่อนไปได้เรื่อยๆเลยนะครับถ่ายเลื่อนไปได้เรื่อยๆอ่าเพจก็เหมือนกันครับ
อืม
บางทีเรากดไลค์เพจเยอะๆใช่ไหมเราไม่รู้ว่าเพจนั้นๆที่เราเคยกดไลค์ไว้เนี่ยมันมีเพจอะไรบ้างเนี่ยอ่าแล้วเราอยากดูข่าวสารใหม่ๆบางครั้ง้เราเราจะเลือกไปที่ฟีดเนี่ยมันก็กลายเป็นว่าฟีดมีแต่เพื่อนเราเต็มไปหมดอ่ะเออเพจมันไม่ขึ้นอืมเพจมันไม่ขึ้นเราก็เลยไม่รู้เลยว่าเพจนั้นๆเนี่ยมันมีข้อมูลอะไรใหม่ๆอย่างผมอ่าชอบกล้องใส่กล้องเนี้ยผมก็ไม่ค่อยรู้เลยว่ากล้องรุ่นผมมันมีอัปเดตเฟิร์มแวร์อะไรบ้างนอกจากว่าผมจะเจาะจงเข้าไปในกลุ่มกล้องของผมเลย
อืม โอ อือ ๆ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  อืม
อ่าเนี่ยนี้น้องปั๊มกำลังลองดูอยู่นะครับว่า
ใช่ใช่ครับ
มันเป็นไปตามนั้นเนาะถูกไหม
เออใช่
อ่า ทีนี้นะครับผมมันก็จะได้ทั้งรายการโปรด
อืม
อ่ารายการโปรดเนี่ยยิ่งยิ่งชอบใหญ่เพราะแต่ก่อนผมมีคำถามในในใจว่าเฮ้ยบางทีเราเลือกรายการโปรดไว้แล้วเราก็ลืมเหมือนกันว่าอันไหนที่เราติ๊กไว้แบบบางทีเรารอรอเก็บไว้ดูทีหลัง
อ
อ่าช่วงเราไม่ว่างอยู่บน
ื ม
บี ที เอส หรือว่ามีธุระแป๊บนึงแล้วเราติดเล่นโทรศัพท์เราเปิดไปเจอแล้วเราไม่ทันได้อ่านเราก็มาติ๊กเป็นรายการโปรดไว้ก่อนเพื่อที่ว่าเดี๋ยวมาดูทีหลัง
คือ เหมือน favorite เนี่ย เท่าที่ผมดูนะ
อืม
คือมันก็คือถ้าเป็นคนก็คือเราไปกด favorite ไว้ แต่ถ้าเป็นเพจเราก็คือไปกด
อ่า
favorite ไว้ที่เพจ มันจะขึ้นตรงนี้ถูกไหมพี่อ๋อเพราะผมมีน้อยมาก
ใช่ ใช่ใช่ครับ
แสดงว่าแบบผมมีแค่สอง
อ่า อย่างเพจกล้องหรืออะไรพวกเนี้ยอ่า
มีคนคนหนึ่งกับ กับ กับเพจอันเดียวเอง
เพจกล้องเพจแอดดิก
อืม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 
นู่นนี่นั่นอ่าพวกกล้องพวกอะไรของผมเนี่ยที่ติ๊กไว้ผมก็มีความรู้สึกว่าเอ้ยเราจะไปหาดูจากไหนแบบคือเราอยากดูทีเดียวทั้งหมดอ่ะเราไม่อยากเข้าไปในรายการโปรดแล้วมานั่งดูทีละอันอะไรเงี้ยเราอยากไล่ดูเป็นฟีดอ่านดูทั้งหมดว่าโดยรวมแล้วในในฟีดของรายการโปรดเรามีอะไรบ้างเนี่ยตรงเนี้ยมันก็จะตอบโจทย์หมดเลยซึ่งคราวนี้ถ้าเกิดว่าในคอมพิวเตอร์ครับในคอมพิวเตอร์มันจะเป็น
อืมอืม อืม
โอเค คราวนี้ขั้นตอนวิธีการที่เราจะทำในคอมพิวเตอร์นะครับ ใช้ได้ทั้ง Mac โอ เอส แล้วก็ Windows นะครับ ก็คือเราจะคลิกไปที่ไอคอน Facebook นะครับ แล้วก็เลือกไปที่ล่าสุดนะครับ คราวนี้ก็จะเห็นทั้งกลุ่มทั้งเพจต่างๆนะครับ แล้วก็เพื่อนที่เราไม่เคยไปคอมเมนต์หรือว่าไปกดไลค์ไปมีปฏิสัมพันธ์ร่วมด้วยขึ้นมาได้ละนะครับ เพราะว่าปกตินะครับผมเราจะกดไปที่ไอคอน Facebook หรือว่าเต็มที่เราก็จะกด refresh ใหม่นะครับ กด เอฟ ห้า refresh ใหม่แค่นั้น ซึ่งมันก็จะเห็นแต่เพื่อนคนเดิมๆที่เราเคยมีไปปฏิสัมพันธ์ด้วยอะไรพวกนี้นะครับผม โอเค เดี๋ยวกลับไปที่แคมป์ต่อครับ
เนี่ยแหละครับอันนี้มันคือเป็นสิ่งที่ผมว่าตอบโจทย์ที่สุดแล้วซึ่งแล้วผมก็ไม่รู้ว่าหลายๆคนรู้หรือยังเพราะว่าเท่าที่ไปลองหลอกถามคนอื่นๆ
เออไม่ไม่
ทั้งหลอกถามน้องปั๊มถามแฟนผมเองหรือเพื่อนเองเนี่ยเขาก็ไม่ได้บอกวิธีการนี้ออกมาไม่ได้พูดออกมา
คือ ผมจำได้ว่ามันประมาณสักสามสี่ปีที่แล้วพี่ถ้าพี่พอพี่พูดปุ๊บผมจำได้ว่ามันมีอยู่อยู่ครั้งหนึ่งเขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขาจะเปลี่ยนแล้วนะคือไอ้สมัยก่อนมันเป็น
อืม
new feed แบบเนี้ย
อืม
แล้วมันบอกว่าเดี๋ยวมันจะย้ายตรงเนี้ยไป
อืม
มาตรงเนี้ยแหละ
อืม
แล้วแล้วไอ้ตรงหน้าปัจจุบันหน้า home อ่ะมันก็จะเป็นเหมือนปัจจุบันที่เราเป็นอยู่อะไรเงี้ยซึ่ง
ใช่
เขารู้ว่าในอนาคตเทรนด์ของ community ที่คนชอบสิ่งเหมือนเหมือนกันกำลังมา
อืม
อ่ามันก็เลยเป็นสาเหตุที่ว่าถ้าคุณเป็นคุณไป engage อะไรคุณไปมีส่วนร่วมกับอะไรใครเพจหรือกลุ่มที่ไหนอ่ะเขาจะ feed มาให้คุณเยอะๆดังนั้นอ่ะไอ้
อืม อืม
new feed สมัยก่อนมันจะถูกย้ายไปอยู่ไอ้ตรงเนี้ยซึ่งคนอาจจะลืมไปแล้วหรือเปล่าเพราะผมเข้าไปผมจำได้เลยว่าอ๋อมันเคยบอกนะว่ามันจะย้ายอยู่ตรงนี้แต่มันเข้าไปอยู่ในแบบ
อืม
ในโปรไฟล์ที่ต้องเข้าไปกดแล้วคนอาจจะลืมหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อืม เนี่ยแหละมันเป็นทางเลือกครับว่าบางคนอาจจะอยากเสพแค่เพจ บางคนอาจจะอยากเสพแค่กลุ่ม
อืม
ในโจทย์ผมคือ อ่า บางครั้งเนี่ยการเข้าไปในกลุ่มกลุ่มเดียวก็ได้เลยเหมือนกัน
อืม
แต่บางครั้งอยากอ่านข่าวใหม่ๆของทุกๆกลุ่มพร้อมๆกันน่ะ เราไม่รู้เราจะทำยังไงไง ซึ่งอันนี้เป็นทางออก
ผมมีอันนึงตั้งข้อสังเกตบางทีเนี่ยเราเห็นโพสต์นั้นอ่ะบ่อยๆอ่ะอาจจะเป็นเพราะเพื่อนเรา engage กับโพสต์นี้เยอะๆ
อา
เช่นสมมุตินะครับ
ๆ
อ่าตอนตอนพี่แต่งงานอ่ามันจะมีสักรูปนึงที่มีหลายคนถ่ายด้วยกันหรือว่ามันเป็นคลิปที่แบบคนก็เข้าไปกดไลค์แสดงความยินดีใช่ไหมครับดังนั้นในวงเพื่อนที่เป็น
คนคอมเมนต์บ่อยอา อืมๆ อือ ๆ ๆ
mutual friend เนี่ยเขาก็ engage กับไอ้โพสต์นี้มากๆหรือมีใครมาคอมเมนต์อัปเดตโอเควันนี้ผมกดไลค์โพสต์นั้นไปแล้ว
อืม อืม มันมีการตอบสนองเยอะอะเออมีการตอบสนองเยอะ
อ่าตอนเย็นมีคนเข้าไปอีกเป็น mutual friend มันก็เลยยังโชว์ขึ้นอีกเพราะว่ามันเหมือนอยากให้รู้ว่าเอ้ยที่คุณอัปเดตอ่ะคนอื่นก็อัปเดตนะอะไรเงี้ย
อืม อา อาๆ
ซึ่งเราไม่ได้เบื่อนะแต่เรารับรับทราบแล้วถ้าเราอยากจะเปลี่ยนใหม่เอ้ย
ๆเป็นไปได้อืม เออ เราอยากเห็นอันใหม่อา
อ่าพี่ใหม่แต่งงานไปแล้วเมื่อวานวันนี้คือมันไม่ใช่วันแต่งงานพี่ใหม่แล้วพี่ใหม่อาจจะมีไลฟ์สไตล์หลังแต่งงานเป็นยังไงเราก็อยากรู้ซึ่งพี่อาจจะโพสต์แต่มันอาจจะไม่ขึ้นเราสามารถที่จะมาดูได้ใน
อืม เออ เออใช่ ใช่
feed ที่พี่สอนวันนี้
ใช่ใช่
อืม
บางทีเรา เรา อ่า เรา เราอยากรู้ แต่เราไม่ได้อยากเจาะจงขนาดว่า
อืม
เฮ้ย กดเข้าโพรไฟล์น้องปั๊ม
<laughs> ใช่ใช่ใช่
แล้วดูหน้าฟีดน้องปั๊มเลยว่า ปั๊มทำอะไรอยู่บ้าง อาจจะไม่ได้ข
เราเราเราไม่ได้เบอร์นั้น
เออ มัน เออ ไม่ได้อยากเผือกเบอร์นั้น แต่เราแค่เหมือนกับว่า อ่า อ่านเพลินๆน่ะ อ่านเพลินๆ ฆ่าเวลาในระหว่างเรารออะไรสักอย่างอยู่เนี่ย มันก็
อืม
มันก็ทำให้ happy ขึ้นนะครับในการเล่น Facebook แต่ว่าอันนี้ฝากเป็นการบ้านถามเพื่อนๆไว้นิดนึงแล้วกันนะครับ ปัญหาอีกอันนึงที่พี่ยังหาวิธีการไม่ได้ก็คือ เวลาเราเข้าเพจ Facebook ไปโดยเฉพาะเพจท่องเที่ยว
อืม
เพจถ่ายรูปนางแบบนายแบบ หรือว่าเพจรีวิวร้านอาหารร้านกาแฟก็ตาม
ครับ
เวลาเราถ่ายลงมาถ่ายลงมาลึกลงมาเรื่อยๆเนี่ย
ครับ
แล้วเราอยากดูภาพใหญ่ ไม่ว่าในคอมหรือในมือถือเนาะ พออย่างในมือถือเนี่ยไม่ได้ค่อยได้สังเกต เพราะว่าส่วนใหญ่ชอบเล่น Facebook ในคอม คราวนี้พอกดรูปใหญ่ไปเสร็จปุ๊บ แล้วเรากดออกจากรูป มันจะดันกลับขึ้นท็อป
อ๋อมันมันไม่ย้อนกลับมาตรงนั้นที่เราเลือกค้างไว้อยู่
สุดอันบนใหม่ อ่า ใช่ต้องแก้ไขโดยวิธีการที่เรียกว่าคลิกเมาส์กลางเพื่อให้มันเปิดรูปใน new tab ใหม่ขึ้นมาแล้วเราก็จะได้ดู
อืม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 
รูปใน new tab ใหม่แท็บใหญ่อะไรประมาณนี้ ไม่เข้าใจว่าทำไม Facebook ทำอัลกอริทึมอย่างนี้ในเพจ เพราะเหตุผลเนี้ย คนที่ทำเพจพี่ว่านะ เดา คนที่ทำเพจเลยไม่ได้ถูกดูเยอะ ไม่ว่าจะเพจเป็นรีวิวอะไร สมมุติว่าพี่ไปรีวิวร้านกาแฟ พอเวลาคนดู อ่าร้านแรกเสร็จที่อยู่บนสุดใช่ไหม คราวนี้พอเขาจะถ่ายลงมาดูร้านที่สอง แล้วพอเขากดดูรูปในร้านที่สองปุ๊บ พอเขากดออกจากรูปมันจะดันขึ้นมาอีกแล้ว
อืม
บางครั้งมันทำให้เราขี้เกียจดูเพจนั้นแล้ว ซึ่งมันทำให้คนที่ทำเพจอ่ะ
อืม
การมองเห็นหรือว่าการเข้าชมมัน มันต่ำลงไปอีกอ่ะ
อืม
นอกจากว่า อ่า อย่างปั๊มอาจจะแชร์ ร้านร้านอาหารร้านนั้นออกมาใน Facebook ส่วนตัวโดยตรงอ่ะ อย่างนั้นน่ะ
อืม
พี่ถึงจะได้เห็นเข้าไปดู แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าพี่ติดตามเพจที่ปั๊ม
อืม
แชร์ไว้อ่ะอยู่แล้ว แต่ว่าพี่ขี้เกียจลากลงไป เพราะว่ากดลงไปพอพอจะดูรูปเสร็จ พอออกจากรูปมันดีดขึ้นข้างบนสุดอีกแล้ว
อืม
เออ ดูปุ๊บดีดขึ้นอย่างเงี้ย ซึ่งบางทีเพจนั้นเขาทำมานานแล้ว แล้วเขามี อ่า สถานที่หลายสถานที่ร้านหลายร้านที่เขาถ่ายเอาไว้เนี่ย อ่า มันอยู่ลงไปลึกๆข้างล่างอีก มันก็ไม่ ไม่น่า ไม่น่าเข้าไปดู ไม่น่าเข้าไปค้นหาเนี่ย อืมสมัยนี้ทุกคนเลยอาจจะเป็นแบบ
อืม
ชอบวิดีโอมากกว่าอะไรเงี้ย
อย่างอย่างสมมุติเราเราเรามีกลุ่มกลุ่มหนึ่งที่เขาเทรดของเล่นเทรดกระเป๋าหรือเทรดอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
แน่นอนว่ามันจะมีคนมาโพสต์ว่าอยากจะซื้อหรืออยากจะขายอะไรมันคือในกลุ่มอะคนบางทีแบบเป็นหมื่นอะพี่วันวันหนึ่งอะโพสต์เป็นพันๆเขาก็โพสต์ทับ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 ไปเรื่อยเราก็ไล่ดูไปเรื่อยเวิร์บเวิร์บอย่างที่พี่ว่าเลยพอเราคลิกเข้าไปปุ๊บพอออกมาปุ๊บมันเด้งขึ้นไปข้างบนกูต้องไหน
อืม อ่า ใช่ ใช่ อืม ปุ๊บ ขึ้นไปบนใหม่อ่ะ เออ แล้วมันมาทำอย่างนั้นปุ๊บเนี่ย ก็เลิกดูเพจแหละ ส่วนใหญ่ก็ ก็ไม่ค่อยได้ดูเพจแล้วครับ นอกจากเพจตัวเองก็ทำไปทำไปเรื่อยๆ อะไรประมาณนี้ ยังไงวันนี้เราตัดจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนดีกว่านะฮะ คลิปจะยาวเกินไป เพราะบอกแล้วว่าเนื้อหาตรง ตรงหลักเนี่ยที่เอามาเป็นเทคนิคที่จะเอามาแชร์นะครับ จากที่เราไปลองมาแล้วเราก็เอามาแชร์เนี่ยก็หมดเท่านี้นะครับ
อืม
ก็ จะเห็นว่าบรรยากาศที่มาถ่ายตรงนี้มันไม่ใช่ห้องสตูในห้องทำงานผมที่คอนโดแล้วนะครับ อันนี้เรามาถ่ายในร้านกาแฟชื่อเจลูกสาวป้าดำนะครับ ต้องขอบคุณสถานที่กับทางเจ้าของร้านมากๆนะครับก็
ขออนุญาตเรียบร้อย
เดี๋ยวเราอินเสิร์ตให้ดูเนาะบรรภาพบรรยากาศในร้านว่าบรรยากาศร้านเป็นยังไง มันก็จะเป็นสไตล์แคมป์ๆเนาะ มีเบียร์คราฟนะ มีกัญชงกัญชา <laughs> ก็
<laughs> มีอาหารด้วยนะอ่าแล้วก็กาแฟอร่อยครับพี่ผมผมยืนยัน
อ่า ใช่ กาแฟอร่อยมากครับ บอกเลยว่าคาปู
อ่า
ที่นี่เด็ดมากผมไปร้านไหนก็จะกินแต่คาปูชิโน่นะครับ
อืม
อืม แล้วก็อาหารค่อนข้างอร่อย อันนี้น้องปั๊มยังไม่ได้ชิม เดี๋ยวก็จะได้ให้น้องปั๊มชิมหลังจากถ่ายเสร็จนะครับ เราก็สั่งมาเป็น prop ไว้ก่อนนะครับ ผมบอกเลยว่าของทอดที่นี่ค่อนข้างชอบมาก แล้วก็ที่นี่ก็ยังมี ปิ้งย่างด้วยนะครับ เดี๋ยวตอนช่วงกลางคืนมันก็จะมี ดนตรีเล่นสดเนาะ เป็นวงโฟกซองเล็กๆ วงก็จะเป็นแนวแนว น้องๆเพื่อนๆที่เล่นอินดี้กันนะครับผม ก็เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศโดย
ร้านอยู
รอบๆให้ดู
่ ช่วงระหว่างลาซานแบริ่งนะครับอยู่โซนบางนาอ่า
ใช่ อยู่ครึ่งๆระหว่างลาซานทะลุไปแบริ่ง มันจะเป็นกั้นกั้นขั้นอยู่นะครับอลอง
อ่า
search ใน Google Map ได้เลยครับ เจนลูกสาวป้าดำ ทางลองไหมจะมี คอนเทนต์อะไรใหม่ๆเข้ามาให้ได้รับชมอีกเนี่ยหรือว่าจะเปลี่ยนบรรยากาศอีกไหมมีแขกรับเชิญเป็นใครอีกบ้างเดี๋ยวน้องปั๊มเดี๋ยวเราต้องจีบมาบ่อยๆนะครับเพราะเราบ้านใกล้กันขอบคุณที่ติดตามชมจนจบคลิปนี้นะครับขอบคุณน้องปั๊มด้วยครับขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับพี่ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย